หนูแม่จะสอนวิธีหมักหมูให้นุ่มเอาไป
ถ้าหมักไว้คืนหนึ่งจะเยี่ยมเลย
ใช่ถ้าหมัก 2 คืนก็
โอเค
ยิ่งเยี่ยมกว่านั้น
3 คืนเป็นไง
3 คืนก็เข้าวัดมาเยี่ยมมาเลย
อ๋อครับผมนะฮะน่าเก็บไปสัก100
สวย
วันนะแม่เนาะ
จ้ะอุ้ย
ครับผมถ้าไปร้านแม่ก็อย่าลืมไปนะอร่อยถูกปากแต่ซื้อฝากถูกด่านะฮะ
จ้ะ ใช่ ไอ้นิดเดียว
<laughs> หล่อเล่น
เรื่องจริง
<laughs> โหนี่ก็เรื่องจริงอีก
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วไปหยุดที่ความอร่อย
ว้าว เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพนมรุ้งคุณซื้อเชฟทำป่วนให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อย วันนี้อยู่พี่เชาๆครับที่ไหนฮะที่ตลาดบางใหญ่ วันนี้เนี่ยเมนูเด็ดของผมนะครับผมอยากกิน หมูสามชั้นผัดสตอ คุณแม่เคยผัดให้กินวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะนึกถึงความหลังสมัยที่คุณแม่เนี่ยทำให้ทานถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ถึงตลาดแล้วรออะไรอยู่ล่ะครับไปช้อปปิ้งกันดีกว่าพร้อมแล้วลุย ไป
พวกเครื่องปรุงรสไม่ต้องซื้อนะครับ เชฟเตรียมมาให้หมดแล้วครับ
ฮะไปครับผมเราไปช้อปปิ้งนะฮะหมูสามชั้นผัดสตอไม่ต้องเริ่มที่หมูสามชั้นก่อน ไปตรงไหนเนี่ย หมูสามชั้นไปด้านนี้ดีกว่า นี่ครับตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะพี่สวัสดีครับ มีหมูสามชั้นไหมพี่ อ๋อนี่นะมันสามชั้นใช่ไหมมันก็ต้องสามเส้นนี่สามชั้นสามเส้นครับผมเป็น9ชั้นฮะโอ้โห บอกได้เลยเวียนหัว ไม่ต้องห่วง148 บาทน้องโอเคเดี๋ยวมาจ่ายนะพี่นะบอกได้เลยว่ากินให้เต็มที่ขี้ให้เต็มส้วม <laughs> ไปต่อหมูสามชั้นต้องมีกะปิกะปิกะปิ อ๋อ น้องมีกะปิไหมจ๊ะอันนี้คือกุ้งเคยแท้อ๋อใส่เยอะๆเลยเอาไปโลนึงเลยโลนึงใส่เต็มบอกได้เลยคำแรกติดใจคำต่อไปติดเชื้อคำต่อไปติดเชื้อ <laughs> สุดยอดนะครับผม เอาส้มใต้เอา2 ขีดน้องใส่มาเลยครับ ขอบคุณมีแฟนยังลูก โหเรียบร้อยจบเลยมีแฟนแล้วขอบคุณมากครับผมเอาล่ะไปต่อครับสตอสตอสตอ พี่มีสตอไหม ไหนอะ นี่อ๋อขายงี้เหรอสตอไป3 แพ็คนี่ด้วยนี่แถมผัดชาผัดชา ดูสิว่าเชฟเนี่ยจะออกมายังไงนี่มีผัดชาเข้าไปเรียบร้อย มันต้องมีต้นหอมนี่ต้นหอม สุดยอดเอาละ ต้นหอมชะอมดีกว่าชะอมนี่ครับชะอมดูสิว่า จะไปทางไหนดูสิจะไปทางไหน ใบเตยพี่มีไหมใบเตย โอ้มีใบเตยด้วยเอาแล้วงานนี้ใบเตยมาแล้วใบเตยทั้งหนึ่งพี่โอเคเดี๋ยวให้เด็กมาจ่ายนะพี่นะ โอเคเฉียบมาแล้วเรียบร้อยนี่ครับผมโอ้โห มีใบเตยจบเลยนี่มันแน่นอก <laughs> ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปต่อครับ ขาดหอมแดง เจอพอดีเป๊ะเลย นี่ พี่จ๋าเอา2 ขีด โอเค นี่หอมแดงเดี๋ยวให้เด็กมาให้ตังค์พี่นะผมสบายอยู่แล้วโอ้โหเสียไงมีคนดูแลสบายช่วงนี้เดี๋ยวมีคนมาจ่ายตังค์ให้ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวพี่ตามแมวที่นู่นนะครับผม กะทิ <laughs> ต้องใส่กะทิสตอบ้าบอ พี่มีกะทิขายไหมครับ เอาโลนึงกะทิเป็นกล่องเนี่ย เราไม่เน้นนะเราเน้นรสมือ <laughs> แม่ลูกสาวมีแฟนยัง ยังเหรอ
ไว้ช่วยงานก่อน
เอาไว้ช่วยงานก่อนโอ้โหแม่โอ้โหรักเราจบเนี่ยยังไม่เริ่มเลยครับคุณผู้ชมเท่าไหร่จะแม่จ๋าโอเค75เดี๋ยวให้เด็กมาให้นะแม่นะเมื่อไหร่ลูกสาวแม่อยากมีแฟนแม่จุดพลุขึ้นฟ้านะแล้วเดี๋ยวผมจะมาตามพลุขอบคุณแม่ครับผมไปแล้วครับ ตัวเองเข้าไปก่อนนะรักเรากีดกันน่ะ จบยังไม่เริ่มไปครับเอาละครับผมแน่นอนฮะ <laughs> ป่วนให้สุดแล้วอยู่ที่ความอร่อยเชาๆมาทั้งทีก็ต้องป่วนกันหน่อยครับหมูสามชั้นผัดสตอก็ต้องมีพริกฮะพริก พริกอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ไงอันนี้พริกอะไรน้องอันนี้พริกอะไรน้อง อุ้ย แม่ครับ <laughs> อันนี้พริกอะไรครับแม่ครับ
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงอ๋ออันนี้เผ็ดมากใช่ไหม อันนี้เผ็ดน้อยเอาละครับเอาไป2อย่างเลยแล้วกันเนาะ10 บาทเนาะ2ถุงนะแม่นะลดได้ไหม
จะมีของเพิ่ม
อ๋อมีแต่ขอเพิ่มนะแม่นะขอบคุณมากเลยไม่เล่นกับผมด้วยขอตังค์เพิ่มอีกเครียดครับทีมงานจ่ายตังค์ครับอย่าลืมดูรายการพนมรุ้งนะแม่นะแล้วผมออกด้วยรู้จักป่ะนี่ใครเนี่ย
โอ้รู้
ใคร
ค่ะ
ถูกต้องดังแล้วครับคุณผู้ชมที่บางใหญ่เขารู้จักกันเช้าๆเฉียบไป ดีใจฮะคนรู้จัก เอ้ยพี่สาวเฮ้ยไงกิจการตลาดแตกบอกเลยตอนนี้พี่ชาวซื้อของครบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย หมูสามชั้นผัดสตอ วันนี้คือเมนูเด็ดของเราเพราะฉะนั้นแล้วดูซิว่าเชฟจะรับมือกับพี่ได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับไปฟู โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีคุณลูก
สวัสดีพี่ตุ๊กตาด้วยนะครับ
โอ้ ย
สวัสดีด้วยครับโอ้ย
บักฮัม โอ้ย
สวัสดีพี่ตุ๊กตาด้วยโอ้ยมาเรียบร้อยแล้วอยากเจอตัวมาตั้งนานแล้ว
เอามาแม่ เหรอตัวเป็นๆนะนี่ชอบเสื้อเธอมากเลยมันก็ตู้หมู
เอาใช่ไหม
ลูก
เจอแม่ก็ต้องสีสันหน่อย
ใช่แม่ชอบลำวงไง
ถูกต้องอ่ะลำวงกันนะดาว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 ได้ติดดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยละมาลำวงกันดาว
ซื้ออะไรลำวงดาวดาว ดาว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 ดาดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยละมาลำวงกันดาวดาวละมาลำวงกันดาวดาวโอ้ย
ละมากำวงมันดาว วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แม่สวัสดีค่ะโอ้ย
โอ้ ย
วันนี้ก็ให้เรามาทำกับข้าว
นี่ไงผมไปช้อปปิ้งมาเรียบร้อยแล้ว
ซื้ออะไรมา
เดี๋ยวเอามาให้แม่ดูทีละอย่างเนาะ
โอ้เพิ่งจะทำขนมแล้วทำกับข้าวมีใบเตยมาด้วยหอมหรือเปล่า
เอาหอมให้แม่ นี่เอามาจากหลังรถแท็กซี่เลยนะ
แน่ใจนะว่าหอม
แน่ใจหลังรถแท็กซี่ก็ให้มา
กลิ่นเขย่าเขย่ายังไงไม่รู้
ถูกต้องแล้วมีสตอด้วยแม่
โอ้ยสตรอเบอรี่หรือสตรอเบอแหล
นี่ สตอเฉยๆแม่
จ้าจ้าโอ้ยโอ้ยกลิ่นแรงมากเลย
โอเค ยังไม่ได้แกะ
เหรอ
จมูกดีนะแม่เนาะ
มึงอะไรกลิ่นแรงมึงอะไรกลิ่นแรงไม่ใช่สตอ
นิดนึงอันนี้
เอออุ้ยซื้อเป็นนะเนี่ยมีไอ้นี่นะ
เป็นดินี่ด้วยต้นหอมนี่สกุลตลา นี่ไงแม่
ต้นหอมกับสตอมันมายังไงกันวะเนี่ยเอาลองดู
เอาลองดูแม่เอานี่ต้นหอมไม่พอแม่ชมมาด้วย
เอออันนี้เขายังชั่วเรื่องเหม็นๆแม่ชอบ
โอเค อ๋อแม่ชอบของเหม็นเนาะ
จ้าจ้า
นะครับมีพริกด้วยแม่
จ้า
นะฮะอย่าพริกนะเดี๋ยวเคลส
เอาละกูเริ่มยากแล้ว
นี่พริก
พริก
นี่
กลับบ้านแล้ว
มานี่แม่ใจเย็น
ชิบหายคนละทางสองทาง
กะทิกะทิผมรู้ว่าแม่ทำได้กะปิแม่กะปิ
ปาด โอ้ยมึงซื้อกะปิมาทั้งหมดนี่นะ
<coughs>
ชิบหายมึงเอาหมูมา5 ตัวเลย
นี่แล้วมีพริกแกง
ซื้อเป็นนะเนี่ย
ซื้อเป็น
เริ่มเยอะแล้ว
หอมแดงแม่ มันต้องเข้ากันโถไม่ต้องห่วงนี่ฮะหมูสามชั้นรวมกันก็9 ชั้นฮะ
อ๋อ หมันสามชู
หมูสามชั้น
ฉันจ้ะ
โอเคเรียบร้อยแม่แค่นี้ฮะ
ให้เนื้อก่อนนะ
ได้เมนูยัง
เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแม่จะแกงอะไรมันโดนใจหนูไหม
ชัวร์ไหม
ชัวร์
นึกที่หนูคิดไว้นี่ต้องได้กินนะ
ประมาณนั้นแหละพวกมึงมาแบบนี้ก็ได้แค่นี้แหละมันเอาไงสัญญา
สัญญาแม่ โอเคเคลียร์
กินได้
โอเค
สบายท้อง
ปวดให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อยดูซิว่าเชฟตุ๊กตาจะทำได้ไหมไปครับ
จัดไป เฮ้ยไปไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยแหละ เอาละครับผมแม่ครับตุ๊กตาฮะ
จ๋าลูก
อะไรดีครับเมนูวันนี้
แม่เห็นนี่เลยหมูสามชั้นเอ่ยกะทิเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยไอเดียเกิดเลยเนี่ยใน วัตถุดิบหลักคือหมูสามชั้น
ครับผม
ส่วนผสมก็จะมีกะทิ
อ่าฮะ
สตอ
อ่าฮะใบชะอมจ้าใบมะกรูดนะ
ใบมะกรูดนี่พริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้า
ครับผมฮะ
อันนี้คือส่วนผสม มึงซื้อมาทำไมเนี่ย
เอาเผื่อแม่ใช้ไงต้นหอม
อ๋อจ้าหวังดีและไอเนี่ย
ถูก อ้าวนี่ใบเตยไง
จ้าอ๋อแล้วก็มีเครื่องแกงส่วนเครื่องปรุงอะนะก็พื้นฐานของทุกครัวเรือนจะต้องมี
ครับ
นี่น้ำมันพืชน้ำปลา
น้ำปลาน้ำมันพืช อันนั้นน้ำตาลปี๊บแต่แม่วางใกล้ๆไม่ได้นะเดี๋ยวลื่นนะเนี่ย
น้ำตาล อะไรอ่ะ
น้ำมันพืชเนี่ยแม่
อ๋อโอ้ยเล่นมุก
<laughs> ครับผม <laughs> เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
โอ้ยเอาซะหน่อยแหมหยอกคนแก่
ฮะ
เดี๋ยวเรามาดูซิว่าวันนี้แม่จะแกงอะไรให้หนูกิน
ได้เลยจ้ะแม่
เริ่มจากนี่เลย
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นอันนี้เมนูนี้เราจะไม่เอาหนังมัน
อ๋อ ก็คือเอาข้างบนออกโอเคโอเค
ก็แรกอย่างเงี้ย อันนี้สองชั้นเพราะว่าสองชั้นก็มันน้อยสามชั้นก็มันเยอะถ้าสี่ชั้นยิ่งมันใหญ่
โอเค ถูก 5 ชั้นนี้ก็เหนื่อยอะแม่เนาะไม่มีลิฟต์มาเดินขึ้นลำบากลำบาก
เออจ้ะ <laughs> เออ
เอาเราใช้ตรงนี้ไหมแม่
มึงกินคนเดียวนะงั้นนะ
<laughs> โอ้โห แม่ใน original จริงๆทำไปก็ต้องด่าไป
ใช่
ผมดูคลิปแม่โอ้ยดูทุกคลิป
มึงไม่คิดจะช่วยอะไรมั้งเลยเหรอ
เอามาเดี๋ยวหั่นให้นะใจเย็นนะอย่าแช้ลมอยากได้อะไรบอก
เออนั่นแหละ มึงหั่นหรือมึงขยโยกขยโยก
นี่หั่นแม่
หั่นทำไมเขย่าไปทั้งโต๊ะเสียวจะล้ม
เอาทำอะไรแม่ทำอะไรมันต้องมีการเคลื่อนไหวมันต้องเขย่าด้วย
ชอบความรุนแรงแม่เลยนะ
ถ้าเขย่าปุ๊บมันจะอร่อยปั๊บแม่จ๋า
จ้ะ อันนี้เขาเรียกสั่นไปทั้งโต๊ะโยกด้วย
อ่าฮะ
ทำไมนี่แม่หั่นให้ดูแม่ไม่เอ็นนี่เลยนะ
อ่าฮะ
นี่นะหนูก็อย่างนี้เนี่ยเห็นไหม
แม่เป็นอะไรแม่เป็นเชฟ
จ้า
ก็ต้องหั่นเก่งถูกไหมหนูเป็นดีเจ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าอ๋ออ๋อ
หนูต้องสแครช
จ้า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 อ๋อ
ใช่
มีเขย่าลูกคอลูกเคอนะ
อ่าฮะนะฮะเอาล่ะ
หั่นหมูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทำไงต่อ
ก็หั่นส่วนผสมลูก
โอเค
หนูฉีกใบมะกรูดอ่ะ
อ่ะ
โอ้โหกลิ่นโคตรแรงอ่ะ
ออกใบมะกรูดเหรอ
กลิ่นมึงกลิ่นมึง ไม่เบาหรอกจริงๆโอ้ย
โอ้สุดยอดกลิ่น smell welcome มากโอเคหลังจากเตรียมหมูเสร็จแล้วนะฮะเตรียมเครื่องแกงเสร็จแม่ก็จะมาหั่นส่วนผสมเนาะ
เสร็จแล้ว จ้า
นะก็จะมีสตอมีพริกนะฮะ สุดยอด
ไหนใบมะกรูดหนูเอามาไว้ในส่วนผสมนี้ลูก
ใบมะกรูดนี่ไง โอเค นี่แจ่มนะฮะ
แจ่มจริงนะดารางามตาจริงนะโอ้ย
นี่จะ
อยู่กับดีเจต้องร้องเพลงหน่อย
น่ะนิดหนึ่งนะไม่ต้องห่วง
ถ้าอยู่กับเจดีอ่ะ
แต่เจดีก็ต้องไหว้พระไหมฮะใช่ผมต้องธูปเทียนด้วย
จ้า โอ้จ้าจ้าเรียบร้อยแล้ว
ครับ มาแล้วเรียบร้อย
เครื่องปรุงมาลูก
อ่าฮะเอากันน้ำมันพืชก่อน
แต่แม่ หนูแม่จะสอนวิธีหมักหมูให้นุ่ม
ครับ
น้ำตาลมา
อ๋อใช้น้ำมันด้วยเหรอ อ๋อใช้น้ำตาลปี๊บด้วยโอ้ยผมเคยรู้นะเพราะปกติผมหมักหมูผมก็ใส่แต่ซอสใส่แต่น้ำมันหอย
จ้ะ หนู มือสะอาดไหม
สะอาดครับ
เอาขยำ
ขยำไปเนาะ
จะขยำหรือขยี้ก็เรื่องของหนู
ได้แม่ครับทำไมถึงหมักด้วยน้ำมันพืชกับน้ำตาลอ่ะแปลกมากเลยอ่ะ
มันจะช่วยให้หมูนุ่ม
อ๋อหมูนุ่ม
เดี๋ยวคอยดูนะถ้าหนูจะทำพรุ่งนี้เช้านะหนูหมักข้ามคืนยิ่งนุ่ม
แช่ตู้เย็นไว้
รุ่นละลายในปากเลยอ่ะ
เอาจริงเหรอ
แต่ถ้าเกิดว่าเรารีบเนี่ยเราก็ขยำมันเยอะหน่อยแล้วก็หมักทิ้งไว้สัก10 นาที
และหมักอันนี้คือเอาไปทอดได้ไหม
ทอดยิ่งอร่อย
อ๋อทอดที่อร่อยผมชอบอ่ะห
หนูหมักกับเครื่อง
มูที่มันแบบเคลือบน้ำตาลหน่อยๆอ่ะ
เอาได้
ถ้าหมักไว้คืนหนึ่งจะเยี่ยมเลย
ใช่ถ้าหมัก 2 คืนก็
โอเค
ยิ่งเยี่ยมกว่านั้น
3 คืนเป็นไง
3 คืนก็เข้าวัดไงเยี่ยม
อ๋อครับผมนะฮะน่าเก็บไปสัก100 วันนะแม่เนาะ
จ้ะอุ้ย
ครับผมถ้าไปร้านแม่ก็อย่าลืมไปนะอร่อยถูกปากแต่ซื้อฝากถูกด่านะฮะ
จ้ะ ใช่ ให้นิดเดียว
<laughs> หล่อเล่น
เอาเรื่องจริง
<laughs> โหนี่ก็เรื่องจริงอีก
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วหมักแล้ว
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก10 นาทีแล้ว
ใช่ครับผมมา
เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยช้าอยู่ใหญ่เข้ามุ้งสิคะเอ้ยไม่ใช่
ครับ เข้าเตาดีฮะ
เข้าเตาสิคะ
โอเค
เริ่มจากการเราจะผัดเครื่องแกงก่อน
ใช้น้ำกะทิก่อนเนาะ
จ้ะ
โอ้โห
เราตักส่วนหัวนะลูก
ฮะส่วนหัวนี่คือด้านบน
อ๋อหัวมันอยู่ข้างบน
โอเค
ผัดไป
แม้จะรักเธอเท่าไร อันนี้เพลงอะไรรู้ไหมแม่
ไม่รู้ไม่เคยฟัง
คนข้างล่างแม่คนข้างล่างแม่ครับผม
โอ้ยเจอเจดีเข้าไป อันนี้
สุดยอดเลย มาใส่พริกแกงมา
ใส่อันนี้การที่เราจะผัดอะไรก็แล้วแต่เราจะผีผามใส่ไปทีละเยอะๆ
ครับ อ่าฮะ
แล้วเขาละเมียดใส่ไม่ได้ใส่
โอเคใส่แต่น้อยมันจะแก้รสชาติได้
ใส่แต่น้อย ใช่
ถ้าใส่มากปุ๊บนี่จบเลยแก้ลำบาก
จบเลยถ้า ผัดไปเรื่อยๆ
แล้วแต่ ครับผม
เราก็ดูจากสีดูจากความ
แม่ดูจากสีใช่ไหมโอเคให้มันเข้มนิดนึง
แล้วก็ค่อยละเมียดตักหัวมัน
ก็ค่อยเติมไป
ค่อยๆเติมไป
อ๋อ
เขาบอกว่าการทำอาหารเนี่ยมันเป็นเสน่ห์แล้วก็มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าส่วนผสมมันเหมาะสมกันแล้วครับแม่ครับ
อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยแล้วก็หัดทำบ่อยๆถ้าเกิดครั้งนี้เราใส่พริกแกงเยอะไปเราผัดพริกแกงไม่สุกความรู้สึกเราจะบอก
อ๋อ ครับ อ๋อเหรอฮะ
ครั้งหน้าเราก็จะรู้ว่าอ๋อคราวที่แล้วแม่งเผ็ดปางตาย
อ๋อ
ครั้งนี้เราก็ใส่ช้อนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมัน
ประสบการณ์
ประสบการณ์
โอ้โห
จากนั้นนี่เขาบอกว่า ผัดเครื่องแกงจะให้อร่อยต้อง เติมน้ำปลาลงไปขอบขอบกระทะเนี่ย
ตอนนี้เลยอ๋อ
ตอนที่เราผัดเครื่องแกง ละมุนละม่อมนะหอมไหมล่ะ
โอ้มาแล้วกลิ่นมาแล้ว
อาหารเนี่ยส่วนใหญ่บางทีเราไปกินเครื่องแกงไม่สุกมันจะมีกลิ่นเครื่องแกงเหม็นๆสังเกตไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญต้องผัดเครื่องแกงให้สุก
อ๋อ
สุกเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นคล้ายๆเป็นริมๆอ่ะ
ดูแล้วมันเป็นแบบเนื้อแบบว่าริมๆเป็นก้อนๆหน่อยๆ
มันเข้ากันอ่ะ
อ๋อโอเคข้าวเนื้อเดียวกันถ้าจะผัดให้สุกก็ต้องผ่านพุธพฤหัสมาก่อนนะครับ
จ้า
นะฮะ
<laughs> พรุ่งนี้ไปเที่ยวแถวบ้านหน่อยนะ
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวแม่ดักตี
จากนั้นนี่หมูที่เราหมักไว้
วัตถุดิบหลักเรา
หนูใส่ลงไปเราจะเติมหางกะทิลงไปเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราได้ความมัน
อ๋อ โอเค
จากนั้นเราอย่าเปิดไฟแรง
ถูก
ใส่หางกะทินะแล้วก็ตุ๋นมันไปแป๊บ
ครับผมนานไหมครับ
2 วันอ่ะอันนี้เราก็เล่นไพ่ไหม
อะไรนะ
เล่นไพ่
ได้พอแปดหนาวก้าสบายแม่ครับผม
คือจะโดนจับเพราะมึงนี่แหละ
<laughs> ก็ชวนเอง
เดี๋ยวรอก่อน
แอน โอ้โห ฉ่ำโบโตจีน
ใช่
น่ากินมากมันดูเหมือนแกงนะแม่แต่มันไม่ใช่เนาะ
ใช่มันไม่ใช่เดี๋ยวมันจะแห้งลงแห้งลงพอมันเริ่มจะงวดหนูใส่ส่วนผสมลงไปโดยเฉพาะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
นะฮะ โอเคใส่สตอก่อน
ใส่สตอก่อนลูก
นี่เมนูนี้
หนูใส่ไหม
เชฟตุ๊กตาบอกกินไม่อ้วนเพราะบ้วนทิ้งนะครับ
จ้า
โอ้ยบ้าบอ
แล้วก็ปิดฝามันไว้
ปิดฝาอีกรอบนึง
ไอทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยทำให้อบอวนสตอมันจะสุกแล้วก็เขียวเสมอกันไม่ดำแล้วก็อยู่นานเขียวนานผัดวันนี้กินพรุ่งนี้ยังเขียวอยู่เลย
อ่าฮะ โอเค อ๋อเหรอฮะ
จากนั้นเราคิดว่าสตอสุกแล้วเราก็เปิดมา
โอ้โห สีสันสดใสใหม่พรมาก
ใส่อันนั้นมาลูก
ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดมา
นี่พริกอ่ะพริกเลยไหมแม่หมดเลยไหม
ใส่มาเลยลูก
โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆ นี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเติมพริกแดงหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับผมแม่ฮะ
จ้าหน้าตาสวยเหมือนแม่ไหมลูก
สวยค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า
ได้สิอ่ะก่อนชิมครับแม่ครับเมนูชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
หมูสามชั้นผัดสตอจ้า
หมูสามชั้นผัดสตอ
จ้า
สุดยอดนี่ข้าวนี่ก็ดีดีนะแม่นะในข้าวเนี่ย
จ้าอันนี้นะข้าวเนี่ยเป็นข้าวพนมรุ้งข้าวหอม 100% ชั้นเลิศเป็นข้าวหอมพันดอกมะลิ105แท้ข้าวสารจะขาวนวลยาวสม่ำเสมอกันมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยเมื่อหุงสุกแล้วจะนุ่มหอมเสมอ
นุ่ม
อ๋อจ้ะ
ขออนุญาตทานกันเลยนะ
จ้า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 อันนี้นี่อ่ะแม่ตักให้
แม่ ตัก
แม่รู้
แจ่มแม่แล้วก็ทานกับข้าวพนมรุ้งนี่ อร่อยมากเลยครับแม่ตุ๊กตาครับ
ปลื้มใจจังเลยแต่อาหารจะอร่อยอย่างเดียวกับข้าวจะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้มันขึ้นอยู่กับข้าวด้วย
ครับผม
ข้าวเขาเนี่ยเลิศมาก
กินหนึ่งคำสวดอภิธรรมหนึ่งคืน
กินสองคำปลาเข้าไป4 คืน
<laughs> ล้อเล่นพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันทั้งนุ่มทั้งหอมแล้วเวลาเคี้ยวแล้วเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมันทำให้เรามีความฟินแล้วก็มีความสุขในการกินในมื้อนั้นๆนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวกลับบ้านต้องข้าวพนมรุ้งครับนี่
อยู่เป็น
แน่นอนนะอยู่เป็นนะแม่จ๋า
รู้ใจจะไปกิน
นี่ครับโอ้โห สุดยอด โอ้โหเต็มคำเลยทีเดียว นี่เป็นไงอร่อยมากเนาะแม่ครับรู้เปล่าว่าวันนี้เมนูที่ชาวอยากกินเมนูอะไร
ไม่รู้เห็นอย่างงี้แม่ทำแล้วโดนใจหนูไหม
โดนใจมากแต่อยากกินอีกหนึ่งเมนูด้วย
อะไรล่ะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นพริกแกงเป็นกะปินี่จะเป็นเมนูอะไรเอาพริกแกงออกเอากะปิ
หมูผัดกะปิผัดกะสตอ
ถูกต้อง
ดันซื้อกะทิมาด้วย
ซื้อมาหลอกไงซื้อมาหลอกไง
กูก็สับสน
เนี่ยถ้าแม่จับกะปิมาใส่นี่เนี่ยนี่โดนใจเลย
โขกก็หอมแดงเนาะ
ใช่ไง
ใส่สตอนะ
ถูกไง
ใส่พริกชี้ฟ้านะโอ้สุดยอดบอกเขาแล้ว แต่มันก็ทำได้มันก็อร่อยหมดนะ
นี่เปลี่ยนแค่พริกแกงนะจากกะปิเป็นพริกแกงก็ได้อีกเมนูหนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วก็ทานกับข้าวพนมรุ้งอร่อยสุดๆครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้แม่ขอขอบคุณลูกเชาเชามากเลย
ขอบคุณแม่ตุ๊กตาด้วยนะครับ
สีสัน
โอ้ยไม่ต้องห่วง
ความสนุกสนานให้
ใช่เงินมาการแสดงไปแม่
จากเงินมาผ้าหลุดเงินสะดุดผ้าหลุดอยู่ที่สะดือโอ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง ทุกเมนูอร่อยแน่เพราะข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจค่ะและที่แน่ๆอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
นี่สุดยอดเข้าไปดูใน Facebook กันเยอะๆนะครับนะวันนี้ไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับแม่
ขอบใจเด้อ
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ